เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีจิตเป็นกุศล ในสาธารณะ ท่านทั้งหลายตอนนี้ก็คงจะทราบว่า ในเขตของอำเภอหนองปรือเราเองเนี่ย เป็นเขตที่ต้อง ดูแลหรือว่าต้องระมัดระวังภัยโควิดอย่างเข้มงวดในช่วงนี้ซึ่งมีผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็หลายท่านอยู่ ดังนั้นด้วยความมีพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงของเราเนี่ยทรงมี พระกระแส รับสั่ง มีพระราชดำรัสถึงเรื่องของให้พวกเราช่วยกันแล้วก็จัดตั้งโรงทานเป็นพระราชทานเนี่ยของที่อำเภอหนองปรือนี่แหละ ซึ่งตอนนี้ก็ตั้งศูนย์อยู่ที่วัดเขามุสิการามอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งในวันนี้ทางกองทัพบกก็ได้ส่งรถ มาร่วมด้วยเป็นรถครัวเคลื่อนที่ก็ต้องขออนุโมทนากับ ฝ่ายของกองทัพในทหารราบที่สิบเก้า ก็ขออนุโมทนาด้วย ที่มีน้ำจิตน้ำใจมาร่วมด้วยช่วยกันที่อำเภอหนองปรือแห่งนี้ อีกทั้งหน่วยงานราชการจะมีท่านนายอำเภอหนองปรือพร้อมทั้ง อีกหลายภาคส่วนของอำเภอหนองปรือเรียกว่าทุกภาคส่วนก็ว่าได้ รวมกับพระสงฆ์ คณะสงฆ์อำเภอหนองปรือเองโดยการนำของหลวงพ่อพระครูกาญจนธรรมทัตเจ้าคณะอำเภอหนองปรือวัดหนองไม้เอื้อยท่านก็มีดำริเช่นกันให้คณะสงฆ์ร่วมด้วยช่วยกันในการทั้งนี้ ก็เป็นอันว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อให้ท่านทั้งหลายที่อยู่นอกเหนือเขตพื้นที่แล้วก็มีน้ำใจ มีจิตเป็นกุศลร่วมกันที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะ ตอนนี้เรารับบริจาคมาตรงที่อำเภอหนองปรือ ที่วัดเขามุสิการามแห่งนี้เลยก็ได้หรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ของศูนย์พิทักษ์พุทธศาสนาแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีวัดหนองช้างก็ได้ แจ้งความประสงค์จะเป็นข้าวสาร หรือจะให้เราทางเราจัดเจ้าหน้าที่หรือจัดพระสงฆ์ไปรับจากพื้นที่ของท่านเลยก็ได้เช่นกันเป็นข้าวสารเป็นอาหารแห้งโดยเฉพาะเราต้องการ น้ำมันพืช น้ำปลาที่เป็นขวดพลาสติกนะ อย่างนี้เราต้องการข้าวด้วยตอนนี้เราดำเนินการสั่งไข่อีกสามร้อยแผงแล้วก็ข้าวในส่วนหนึ่งที่จะทำการดำเนินการจัดแจกในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ต่อไป นี่ก็คือฝากให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันสำหรับติดต่อมาที่วัดเขามุสิการามหรือที่วัดหนองช้างเองที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ขออนุโมทนาทุกท่านขอเจริญพร สาธุ